ทางด้านเงินดิจิตอลพิชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผย ความคืบหน้าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเตรียมแจกเงินผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการรวม 14.5 ล้านคน รอฟังรายละเอียดนายก แพทองธารแถลงนโยบายต่อรัฐสภา วันที่ 9 กันยายน 67 นายพิชัย ชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยหลังไปร่วมกล่าวเปิดงาน ACMA Business Forum 2024 ณ ห้องแกรนด์บอลลูนชั้น 4 โรงแรม อินเตอร์คอนติเนนตัล กรุงเทพ ถึงโครงการเติมเงิน 10000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตที่จะเริ่มดำเนินการในส่วนของกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้พิการก่อน รวมจำนวน 14.5 ล้านคน โดยคาดว่าจะโอนเงินให้หลังจากวันที่ 20 กันยายน 67 เป็นต้นไปสำหรับรายละเอียดอื่นๆของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะต้องรอนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอีกครั้ง ในช่วงหนึ่งนายพิชัยกล่าวว่าภายในเดือนกันยานี้เราจะทำการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตแน่นอนสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการจำนวน 13.5 ล้านคนและผู้พิการอีกจำนวน 2.2 ล้านคน เมื่อนับความซับซ้อนของ 2 กลุ่มดังกล่าวแล้ว จะเหลือตัวกลมๆประมาณ 14.5 ล้านคน ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาจะมีขึ้นในช่วงวันที่ 12-13 กันยายน 67 ซึ่งโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเป็น1ใน 10 นโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลจะดำเนินการทันทีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ